หนูไม่รวยหรอกเพราะว่าคนเก็บตังค์หนูนี่ เก็บหมดเลย บาททุกสตางค์เก็บหมดเลย ได้แล้วค่ะนับให้ก่อนนะ
อ้าว แต่เขาเขาซื้อกับข้าวแล้วนะ ไว้พรุ่งนี้เป็ด
สามสามไส้นี่มีไส้อะไรมั่งคะ
สามไส้ต้องสั่งจ้ะพี่
อ๋อ ต้องเลือก
สี่สิบ
ส่วนมากก็ข้าวโพดลูกเกดมะพร้าวหรือว่าฝอยเกด
ไส้สี่สิบ ไส้สาม
อันอันนี้เท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ไส้เดียวสามสิบบาทจ้ะ
แฮม เอาอันหนึ่งเอาอะไรไหมเอาไส้มะพร้าวไหม
เอาเป็นอะไรดีจ้า อันนี้เป็นแฮมอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ได้จ้าสามสิบบาทจ้ะ
ของกินเยอะมากอลังมากเลย เห็ดเผาะเห็ดเผาะแมงจีนูน ถุงละร้อยแล้วนะเถ่า เห็ดถุงละร้อยแล้วนะเถ่า
อะไรอ่ะ
เห็ดถุงละร้อยเลยนะ เห็ดแพงเหมือนกันนะถุงละร้อยถุงนิดเดียว
เอานี่พี่ถุงหนึ่ง ห้าสิบบาทนะจ้าไว้ไปก่อนค่ะ
ใช่ เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยต้มแซ่บ โอ้ยคนเยอะมากเลยพี่น้องจ๋า คนเยอะเยอะ
ก็จะมาเอาโดนนะ
โดนัทวันนี้เขาไม่มาวันนั้นมาขายดีดีวันนี้ไม่มา หมูทุเรียนสามสิบบาท สนใจละสิ สนใจก็เบรกอีดเบรกอีด
ไว้พรุ่งนี้มันจะเสีย
เสียอยู่แล้วแหละกินก็ต้องกินวันนี้ยังไงคุณหมูคนขึ้น เขาเหมือนกับว่าใครมาก่อนก็ลงก่อนประมาณ
ร้านโด
อ่าน่ากิน เออนี่กล่อง เอาเป็นงาดำนะ อ่าแกงเห็ด ข้าวโพดมะพร้าวอ่อน